Bitkub บริษัทชั้นนำด้านสินทรัพย์ดิจิทัลและผู้ให้บริการเทคโนโลยีบล็อกเชน จับมือพันธมิตรร่วมจัดแถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้ชื่องาน Future is Now! เพื่อแถลงถึงผลงานในปีที่ผ่านมา พร้อมแสดงวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำก้าวผ่านยุค Disruption ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน และเปิดตัวโครงการ Fans Token ร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มียอดผู้ติดตามรวมกว่า สี่สิบ ล้านบัญชี ประกาศออกเหรียญคริปโตแจกฟรีให้แฟนๆ เป็นเจ้าของร่วมกัน
ก็เอ่อปัจจุบันเนี่ยครับโลกเราเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับยุคปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่ายุค Internet Century แล้ว มันต่างกับยุคที่แล้วที่พวกเราโตขึ้นมาครับยุคที่แล้วเนี่ยเราเรียกว่ายุค Industrial Revolution นะครับสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ assumption การทำธุรกิจมันเปลี่ยนไป นะครับการจัด session นี้เนี่ยก็คือเราอยากจะเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับผู้นำของ generation ใหม่ให้ผลักดันประเทศของเราเนี่ยไปข้างหน้า โดยการคิดค้นสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการจะมาของไฟฟ้าเนี่ยมันมันจะมานั่งพัฒนาเทียนไขทุกวันมันก็ไม่เกิดไฟฟ้า มันต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำ ผมก็เลยอยากจะนี่ครับมี session นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ของประเทศเนี่ยคิดค้นสิ่งใหม่ให้กับเมืองไทย เพื่อที่จะเพิ่มนะครับให้ จี ดี พี ของเมืองไทยเนี่ยให้โตไปข้างหน้านะครับแล้วกลุ่ม Bitkub เราก็เป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ตอนนี้เราก็มองว่าพอบล็อกเชนมันมาเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นดิจิทัลได้แล้วนะครับในยุคที่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการโฆษณาเข้าเข้าสู่ในโลกออนไลน์หมดแล้ว ในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยเรากำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นมูลค่าที่มีมูลค่าเนี่ยเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะให้ให้มันเป็น digital format เหมือนกันนะครับปีที่แล้วกลุ่มของเราเนี่ยโต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปีนี้เนี่ยตั้งแต่โควิดมาตอนมกราจนถึงเดือนที่แล้วเนี่ยเราโตทั้งหมด หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ FinTech Startup ที่โตเร็วมากในเมืองไทยตอนนี้ครับวันนี้ก็ดีใจมากเลยครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับที่เราได้รับนะครับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของประเทศนะครับรวมๆกันก็คือ สี่สิบ ล้าน subscriber นะครับมาร่วมกันสร้างสิ่งใหม่ให้กับประเทศนะครับก็ถือว่าดีใจมากครับอยากจะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่สร้างอะไรใหม่ๆให้กับประเทศเรา
ผมผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้ได้ร่วมงานกับทาง Bitkub แล้วก็สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ผมมองว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดี โปรเจกต์นี้เราไม่ได้มีการระดมทุน แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดแฟนๆเพิ่มมากขึ้นนะครับในการดีไซน์ตัว fan token ขึ้นมานะครับผมผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีกิจกรรมที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดแฟนเพิ่มมากขึ้นครับผม
ก็คิดว่า หนูเชื่อแล้วเราก็เอาสิ่งเนี้ยมาทำให้มันเกิดความสร้างสรรค์แล้วก็สนุกได้อะไรอย่างงี้
ผมเชื่อว่ามันเป็นอนาคตครับ ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยจะมามีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมด้านไหนก็ตามแต่ อย่างเช่นในวันนี้เนี่ย Fans Token เนี่ยคือความบันเทิงที่ชัดเจน ผมเลยมองว่าในอนาคตเนี่ยเราน่าจะใช้ Fans Token กันจริงจัง ซึ่งเป็นการตอบโจทย์กลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นๆหรือดาราคนไหนก็ตามแต่ ผมเชื่อว่ามันมาแน่นอน ก็เบื้องต้นนะครับผมที่เราเห็นเลยนะครับผมมีบี้เดอะสกา มีเก๋ไก่นะครับมี วี อาร์ โซ มี คิว เค โอป้านะครับผมสไปเดอร์นะ เราจะมีการอธิบายสอนทีละขั้นทีละตอน อย่าคิดว่าสกุลเงินดิจิตอลเป็นอะไรที่ยากเข้าใจยากไม่ใช่เลย เราเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย เพียงแต่ว่ามาทำความเข้าใจกับเราก่อน ตามช่องที่ผมบอกเมื่อกี้ ลองไปกดติดตามรอกันได้เลย
ก็อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมียุคไหนที่มันน่าตื่นเต้นเท่ากับยุคปัจจุบันแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเร็วมากนะครับ มันจะสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ที่มี mindset ที่เปิดไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆนะครับแต่มันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงเหมือนกับเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับโลกนี้โลกปัจจุบันเนี่ยในเมื่อ rate การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมากเนี่ยคนที่เปลี่ยนแปลงเสี่ยงน้อยกว่าคนที่ไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็อยากจะเป็นหนึ่งในกิจกรรมหนึ่งที่จัดเพื่อที่จะผลักดันประเทศไทยไปข้างหน้าในการสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศของเรานะครับ